บายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิม มื้อนี้พี่ผู้ใหญ่นะครับ นี่ผู้ประสานงานอยู่บ้าน
ดอนดู
บ้านหัวช้าง บ้านดู บ้านนี้คือบ้านหยัง
บ้านหัวช้าง
บ้านหัวช้าง
ดอนดูหัวช้างเขาเอิ้น
เออ สองบ้าน เป็นบ้านตำบล พี่ผู้ใหญ่ วันหนึ่งคุยกันนอกรอบ พี่ผู้ใหญ่ว่ามีรถ พี่มีรถแห่ มีหมอลำติครับ เฮ็ดหมอลำพร้อม
เฮ็ดวงหมอลำซิ่ง
ซุมื้อยังรับงานอยู่
ซุมื้อบ่ได้เฮ็ดแล้ว เฮ็ดแต่รถแห่น้อยไว้
จักปีแล้วเฮ็ดมา
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี ถือว่าคร่ำหวอดในวงการ คุยง่ายๆ พี่ผู้ใหญ่พอเข้าใจชีวิตหมอลำว่ามันตั้งฮ้านไปจั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใด แต่สิ่งหนึ่งที่ผมติดใจอยู่ที่ว่าท่านได้ถามไปเด้ ผมว่าหยุดซะก่อนจั่งเว้ากัน อุ๋งอิ๋ง
โอ้ย อุ๋งอิ๋ง
เออ
โอ้ เพิ่นดังเร็ว
แต่กี้แต่ก่อนเป็นจั่งใด
อาทิตย์เดียวเด้ มา
ฮะ
อาทิตย์เดียว หลังจากมาเข้า สิเข้าสาวน้อยอาทิตย์หนึ่งอะล่ะ
ครับ
อุ๋งอิ๋งก็พอดีมีงานอยู่ในเลด แกก็เลยว่าให้หนูไปนำแหน่ ก็เลยว่ามันไกลโพด
เอา ก่อน บ่ทันฮอดบ่เนี่ย ให้ถามดักก่อนเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวรำคาญเด้อ ไปจั่งใดมาจั่งใดจั่งฮู้จักพี่ผู้ใหญ่อุ๋งอิ๋งล่ะ พี่ผู้ใหญ่จั่งใดจั่งฮู้จักนางก่อนที่สิ
อ๋อ
หนึ่งอาทิตย์เดียว
เฮ็ดหมอลำซิ่ง
ครับ
รู้จักกันในเฟซนั่นแหละ
นางทักมา
แต่บ่เคยร่วมงานกันดอก พอดีโพสต์หานักร้องไปขึ้นรถแห่ให้อยู่ในเลด
ครับ นางเลยทักมา
ไอ้อุ๋งอิ๋งก็เลยว่าให้หนูไปนำแหน่ ก็เลยว่ามันไกลโพดอีหล่าเพิ่น แล้วรถแห่น้อยมันค่าตั๋วมันบ่หลาย
ครับ
1,500 จังซี้แหม ค่าตั๋วเนาะ
เออ สิไปได้บ่ล่ะว่าติ
มันไกล มันไกล ก็เลยบ่ได้ หลังจากนั้น อาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะ ว่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งไหน ก็เลยเข้าไปเบิ่งกันเด้
อิ๋งไหน เออ
เอาเลย เอ้า พี่ไปเร็วแท้ว่าซั่น
โอ้ ว่าไง
ดังเร็ว ดังเร็ว
เด็กน้อยผู้นี้พี่ผู้ใหญ่มีความคิดเห็นจั่งใดในตัวเขาเองน่ะว่า เขาเป็นเด็กน้อยเป็นจั่งใด
พัฒนาเร็วอยู่ อุ๋งอิ๋ง พัฒนาเร็ว ว่าบ่น่าเชื่อว่าเด็กน้อยส่ำนี้สิขึ้นมาเร็วแหม
ว่าง่ายๆว่าทักหาเฮ็ดงานเองซะติ แต่กี้นางทักมาเองแม่นบ่
แม่น นางทักมาเอง
พี่ผู้ใหญ่ลงโพสต์ไปว่าต้องการนักร้อง
นักร้อง แม่น นักร้อง
มีผู้ใดมีความสามารถมี
ก็อุ๋งอิ๋งก็ทักมาก็เลยไปเบิ่งแล้วว่า แกอยู่ศรีเกษ ศรีเกษกับร้อยเอ็ดมันก็ โอ้ย
โอ้ย ก็
ค่าน้ำมัน
เกือบ ก็เบิดแล้ว 200 โลพุ้นเด้
ค่าน้ำมันก็เบิดแล้ว ก็เลยว่ามันไกลกันโพด ก็เลยบ่ได้ไปนำกัน หลังจากนั้นอาทิตย์เดียวล่ะ
เห็นนางว่าขึ้น
ยินว่าขึ้นไปสาวน้อย ก็ติดตามมาเรื่อยๆ ก็มันดัง ดัง ดัง ดังขึ้น ดังเร็วอยู่
บ่น่าเชื่อเด้เนาะ ดวงคนเฮาเนาะ ก็สิถามพี่ผู้ใหญ่คือหยังก็ติ คือได้ยินแต่ว่านางนั่นเป็นคนที่ว่ามีงานอยู่ไสนางเอาบ่เรียกว่าซั่น
แม่น
เออ ว่าแต่มีงาน ว่าแต่มี
ก็เคย
ให้หนูได้เฮ็ด ว่าติ มันแม่นอีหลีนี่พี่น้อง แม่น เขาก็ถาม
แม่น ต้น เพราะว่า
ต้นขั้ว
ตามเบิ่งขนาดอยู่ร้อยเอ็ดก็สิไป จนได้บอกว่ามันบ่คุ้มดอก
มันบ่เหลือได้ลูก
สิให้เพิ่มขึ้นไปหลายกว่านั้นก็บ่ได้
นางก็บ่ได้บอกค่าตัวติ
บ่ บ่
บ่เว้าเลย
บ่
แล้วแต่เจ้าสิให้ข้อยจักบาท
ว่าขอไปซื่อๆ ก็เลยว่า
อ๋อ
ก็คือตั้งงบไปแล้วส่ำนี้
ครับ
มันก็บ่สามารถสิดันขึ้นไปให้ได้อีกเนาะ นางก็บ่ได้บอกว่า ขอค่าตัวเท่านั้นเท่านี้ก็บ่ได้ว่า
เออให้หนูไปหนูขอ1,000 2,000เด้อ
แม่นก็บ่ได้ว่า
หนูขอ 1,500แต่ว่าหนูขอค่าน้ำมันต่างหากเด้อ
แม่นบ่ได้เว้า
บ่ได้เว้า
บ่ได้บอก ก็เป็นคนบอกเองว่ามันบ่คุ้มดอกเพราะรู้อยู่ว่าค่ารถค่าน้ำมันไปกลับมันเท่าใดเนาะ
ครับ
ถ้าไปรถแห่นี่มันก็ทิปมันก็บ่ค่อยได้คือจั่งเวที
แม่น
อันเวทีได้ค่าน้ำมัน มันก็ยังพอได้ค่าทิปเพิ่ม
ครับ
แต่รถแห่มันสิยากนำค่าทิป
บอกมาแล้วขนลุกพี่น้องฮ้องก็สิฮู้อีหลีแต่กี้ได้ยินแต่ว่านางไปไสนางสิขอว่าได้ยินว่าในบ้านเขาเจ้านั่งโจ้กันซื่อๆก็
เออ
นางก็ขอไปร้องได้ทิป10
เออ
บาท20 บาทก็เอาพะนะ
แม่นอยู่เพราะ
เออว่าแต่หนูมีงานทำแล้วมาสมัครอยู่สาวน้อยมื้อแรกว่าจั่งใดว่าติว่า
คันคนมัก อืม
พ่อว่าแต่หนูมี
มีงานติ
ว่าแต่หนูมีงานเออว่าแต่ได้ไปว่าแต่ได้เลี้ยงครอบครัวพะนะ
ได้ไปเนาะ อืมใจคน
นี่เพิ่งสัมภาษณ์เป็นเทื่อแรกเด้
อืม
เป็นเทื่อแรกที่ได้ยินจากปากเจ้าของรถแห่เองว่านางทักมาโดยไม่ถามค่าตัวเลย
แม่นบ่ถามบ่ได้คุยราคากันเลย จนได้บอ
อืม จนเขาบอกว่ามันบ่คุ้ม
กลูกเองว่า บ่คุ้มดอก
อืม
เพราะว่าค่าตัวส่ำนี้มันก็ค่าน้ำมันก็เบิดแล้ว
ครับ
ก็เลยบ่ได้บอกว่า สิให้ไปหรือบ่ให้ไป
เออ นางส่งเสียงมาให้ฟังบ่
บ่ได้
มีแต่ทักว่าเอาให้หนูไปนำแหน่
แม่นก็ เคยไอ้เล่นเฟซคุยเฟซกันอยู่ แต่ว่า มีงานมีงานก็ เขาก็ทักมาจั่งซี้ก็เลยลองเข้าไปคุยเบิ่งกันนะเที่ยแบบ
ครับ
ไปได้เลยถามว่าอยู่ไสอยู่ศรีสะเกษ ก็เลยว่าศรีสะเกษมันบ่ไหวดอกมันไกล
อืม
ก็บ่ว่าบ่ให้ไปเดะ
เราก็เห็นใจเดะเนาะศิลปินเราก็อยากได้อยู่แต่ว่าบางเทื่อน่ะคันมาแล้ว
แม่นๆๆ
คันเขาอยู่บ่ได้
บ่ได้ก็มันก็
เออเดี๋ยวก็มีปัญหาตามมาหนึ่งคือการบริหารจัดการนี่คันนักร้องเข้ามาใหม่ๆคันห่า มันมีชื่อเสียงขึ้นมาล่ะแม่นบ่เกิดบัดนี้เอาต้องเอาอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวเด้อรถแห่เราเนาะสมมุติมื้อนั้น
เออแม่นล่ะ
บัดทีนี้นางว่ามาบ่ได้ดอกมันบ่คุ้ม
บ่ได้ เห็นหลายคนอยู่เห็นหลายคนอยู่
เออ
ก็จั่งหลายๆค่ายที่มาเคยมานำหั้นล่ะพอดังขึ้นมาก็มาบ่ได้แล้ว
ครับ ครับเออมีแต่กี้เพิ่นมาได้
แม่นตอนนั้นก็บ่ทันดังบ่ทันได้นั่นเนาะ
เออ ครับ นี่แหละครับผู้บริหารเด้หัวอกผู้บริหารบ่แม่นธรรมดาครับ แล้วก็ห่วงนำเขานำว่าก็คือมันอยู่แบบกลางๆเนาะด้วยค่าจ้างเราก็รับอยู่ประมาณนี้
ถ้าแม่นอยู่นำบ้านนี้ก็สิมาได้อยู่มันใกล้กัน
เออส่ำสิเอิ้นกันส่ำสิว่างว่าติ
แถวศรีสะเกษแถวนั้น อันนี้มันอยู่ร้อยเอ็ดจากนี้ไปร้อยเอ็ดก็ประมาณ70-80โลแล้ว
ครับ
มันก็เลยไปบ่คือว่าไปบ่ได้แล้วล่ะ
เออ
ไอ้อย่างไอ้น้องหมิวจั่งซี้
ค่าน้ำ ครับเพราะน้องหมิวเป็นคนบ้านนี้ลูกหลานเลยติ
คนบ้านไปเชียงขวัญคนเชียงขวัญคือกัน
อ๋อ
เรียนหนังสือมานำกันกับพ่อของน้องหมิวนั่นล่ะ
เอาอยู่นี่เป็นหมู่นั่นเลยติ
เป็นหมู่กันเป็นเสี่ยวกันเลยล่ะ ก็เคยเอามาขึ้น เวทีลำซิ่งก็หลายงานอยู่
ครับ
ก่อนจะไปอยู่นำไอ้ บอสโจนั่นล่ะ
อืมน้องหมิวก็เป็นคนที่พัฒนาดีอยู่
เนี่ย
แต่ด้วยวัย เขาเป็นเด็กน้อย
ใจเอาพ่อกับแม่เขาแบบพาแบบไปนำตลอด
ติ
ค่าตรงค่าโตนี่บ่ได้นั่นพาไปขึ้นฮ้าน
บ่ต่างกันกับอุ๋งอิ๋งตั่วว่าจั่งซั้นน่ะ
แม่น น้องหมิวนี่ก็เป็นคนที่บ่เคยว่าสิเอาค่าโตเดะ
อ
พ่อแม่เขาอะ
ืม
คือเขา สนับสนุนลูกในทางนี้แหม
ครับ
ค่าขับรถไปขึ้นฮ้านนำผู้นั้นผู้นี้
อืม
ก็บ่เคยว่าค่าน้ำมันค่าตั๋วจั่งอุ๋งอิ๋ง
เว้ามาแล้วแทบสิบ่เชื่อพี่น้องครับว่า
มีหลายหลาย
มันเป็นไปได้อีหลีติซั้นเดะ <laughs>
เอวเอาเอวเฮ้ออุ๋งอิ๋งใดก็ไปเปิดเฟซเบิ่ง
เออเอาคือชื่อคุ้นๆว่าติ
ไปเปิดเฟซเบิ่ง
เออ
ก็เลยทักไปหา ไอ้ฮ้วยคือดังคือหยังคือได้ไปอยู่ไอ้นั่นเร็วแท้ก็เลยว่าเนาะก็ว่า
เออ
ยินดีกับ
นางว่าจั่งใดบัดทีนี้
ทางว่าอั่น พอดีไอ้ไปขอไปนำเพิ่นหยังเพิ่นก็เว้าไปจั่งซี้นะก็เลย
ครับ
คุยเฟซกัน โอ๊ยอาทิตย์เดียวบ่ก็ไปอยู่นำสาวน้อยแล้ว
อืม เอาว่าติ ปานวาสนาเนาะ
ตอนแรกว่ามันคนละคน
ติเอาคือชื่อ
อุ๋งอิ๋งแหมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่านะ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง เออ โอ้ยแต่กี้ก็
นั่นก็ได้ถังขยะ
ถังอาบน้ำ <laughs> แม่นบ่
อาบ ไสล่ะอาบโรงเรียนบ่
บ่ครับก็เขาก็กรอกอาบ
อ๋อน้ำอยู่นี่มีอยู่
อันนี้เป็นถือว่าเป็นเทื่อแรกเดะที่สัมภาษณ์ว่าเจ้าของงานแต่กี้ได้ยินแต่ว่านึกว่ามัน
อ๋อ FC เราหลายตัวบ้านนี่อุ๋งอิ๋ง
ครับ ติ จากหมดบ้านแล้วติ
FC เราหลาย
แต่กี้เป็นผู้จั่งซี้บ่ทักในเฟซเป็นผู้จั่งซี้บ่
บ่
บ่ผู้งาม <laughs> ซุมื้อออราจับแล้วงานมื้ออื่นก็สิไปงานกลับไปบ้านนางอีกเดะนี่ก็ได้รอบนี้
มื้อวัง
นี่พี่ผู้ใหญ่ยังรับงานอยู่คือเก่าบ่เอาท้ายนี่
รับอยู่ครับรับอยู่
เออเป็นรถแห่
เป็นรถแห่น้อยมินิเป็นนักร้องดนตรีอิเล็กโทนซื่อ
ครับเป็นรถสี่ล้อติครับรถสี่ล้อหรือหกล้อ
รถ สี่ล้อสี่ล้อ
สี่ล้อ ได้สามเออคันนี้ก็คือขวางเข้าบ่ขวางเข้าก็เบียดเข้า
ได้บ่ ทางพุ่นได้บ่
ได้สองคันว่าซั่นนั่นเดี๋ยวเข้าไปแล้วจอดแล้วนั่นๆๆเข้าไปจอดแล้วได้สามคัน
ได้สองคันนึงบ่ โรงเรียนบ่น่าติดดอกมั้งโรงเรียน
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเหลือจั่งหั้นกัน รถบัสคันมันอันนี้รถ อันนี้รถหยังรถนักดนตรีคันใด นักดนตรีคันใด เออได้สามคันนักดนตรีเข้ามุมนี้ก็ได้ละ
เดี๋ยวผมขอตัวไปทางมัน
ครับผมขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เจ้าของรถแห่พี่น้องครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นกัน
ยังรับงานอยู่เหมือนเดิม รถแห่ยังก่อน
สาคลินมิวสิกสาคลินมิวสิก
เอออยู่บ้านดอนดูเฮานี่แหละว่าดีบ้านดอนดูหัวสร้างผู้ใหญ่บ้าน
แม่นบ้านดอนดูครับบ้านเกิดอยู่พุ่นล่ะบ้านทางบ้านไวลิมพุ่นล่ะ
นี่
บ้านน้องหมิวพุ่นล่ะ
พี่น้องน้องหมิวครับพี่น้องเอาขอบคุณครับพี่ผู้ใหญ่ครับขอบคุณครับคลิปนี้ไว้สวัสดีแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง